ในต่างประเทศก็หนักหนาไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าที่จีนเองนะคะมีดินโคลนถล่มแล้วก็มาปิดทางเข้าหมู่บ้านในมณฑลหนึ่งของจีนนะคะ ส่วนที่สหรัฐอเมริกาเองก็เกิดฝนตกหนักค่ะ ล่าสุดทางการนะคะก็สั่งอพยพผู้ประสบภัยไปกว่า สองหมื่น คน พร้อมประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ติดชายฝั่งด้วยค่ะ สภาพรถจมน้ำเกือบมิดคันเป็นหนึ่งในความเสียหายของน้ำท่วมครั้งประวัติศาสตร์ในรัฐหลุยเซียนาของสหรัฐสภาพคนก็ไม่ต่างจากรถเลยนะคะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ติดค้างในบ้าน กลางรถที่ถูกน้ำท่วมสูงมีรายงานผู้เสียชีวิต ห้า คนแล้ว เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยติดกลางน้ำท่วมได้ สองหมื่น คน ยังมีอีกกว่า หนึ่งหมื่น คนอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว ทางการสั่งเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ให้ลงความช่วยเหลือ คาดว่ามีคนอีกกว่า สองพันห้าร้อย คน ต้องการความช่วยเหลือ ล่าสุดทางการเตือนระวังฝนตกเพิ่มทางตอนใต้ของรัฐ ซ้ำเติมภัยน้ำท่วมยิ่งย่ำแย่ลงไปค่ะ
ฝั่งจีนก็เจอฝนตกหนักไม่ต่างกับที่สหรัฐนะคะ ทางการจีนเผยภาพดินจากหน้าผาค่ะถล่มลงมาปิดทางเข้าอุโมงค์ในมณฑลซานซีค่ะ ขณะที่มีรถสองคันขับผ่านอุโมงค์ดังกล่าวพอดี เคราะห์ดีที่คนขับรถทั้งสองนั้นเร่งเครื่องหลบหนีจากจุดเกิดเหตุได้ทัน ขณะที่รถอีกคันที่ขับตามมาก็เหยียบเบรกก่อนที่จะถึงอุโมงค์พอดิบพอดีเลยค่ะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ปิดนะคะ เปิดให้บริการแค่สัญจรผ่านอุโมงค์ได้เพียงเลนเดียวเท่านั้น พร้อมกับตรวจสอบอุโมงค์เพื่อความปลอดภัยค่ะ
ขณะที่ชาวจีนนะคะก็ได้มีการชื่นชมคนขับรถบัสใจเด็ดค่ะที่ขับรถฝ่ากระแสน้ำไปจอดกลางถนนที่มีน้ำท่วมสูงเพื่อไม่ให้รถยนต์สีขาวเนี่ยนะคะที่เห็นในภาพเนี่ยถูกน้ำซัดลอยไปไกลจากมวลน้ำที่ท่วมสูงก่อนที่คนขับรถจะค่อยๆเปิดกระจกมาช่วยเด็กและผู้โดยสารและคนขับออกมาจากรถยนต์ได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางบรรดาประชาชนที่มายืนออกันริมฝั่งถนนเพื่อรอลุ้นภารกิจในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติเป็นจำนวนมากค่ะ